นี่ก็เป็นการรายงานความคืบหน้าของงานทั่วไปในสวนนะครับ เมื่อวานนะครับ มีการเอาฟัก ประมาณ1คันรถกระบะเนี่ยมากระจายทั่วสวน อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็มีตรงโคนต้นมะนาวโคนต้นกล้วยที่เห็นไกลๆอยู่นั่นนะครับ แล้ววันนี้ก็มี ต้องขนลงแล้วก็เกลี่ยที่พื้นอีก3กระบะ ซึ่งมันอยู่ไกลนะครับ ผมก็จะไม่ถ่ายภาพ แล้วผมก็สับแก้วมังกรเพื่อเตรียมเข้ายัดเข้าไปในเนินดินนะครับ เป็นโครงการคืนสู่บ้านเก่า ของแก้วมังกร ตอนนี้กองหมากของเราก็เริ่มขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นรูที่ให้อากาศเข้า นี่ครับ ดูใหญ่ขึ้นมาทีเดียว อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟักที่กระจายไปทั่วในสวน เราได้มีการลงต้นมันเทศญี่ปุ่นนะครับ เริ่มเติบโตแล้ว อีก2ต้นนี้ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือต้นกล้วยเล็บมือนางที่ได้ลงไว้ พอสมควรแล้ว แต่เนื่องจากมันมาแค่ตัว โคนไม่มีใบ มันก็ลำบากชีวิตหน่อยนะครับ ก็ดูท่าทางจะมีต้นหนึ่งที่รอดแน่ๆแล้ว ที่เหลือก็ยังคาราคาซังอยู่ แล้วท้ายที่สุด ผมก็จะพาไปดูที่เนินแรกนะครับ ซึ่งยังไม่มีการคืบหน้าใดๆ เพราะว่า มา <coughs> เน้นงานที่หลุมที่2นี้ก่อนครับ แต่ต้นไม้เนี่ยที่เราได้ลงไปก็เริ่มเติบโตแล้ว ต้นกล้วยก็ดูเหมือนจะปกติสุขดี ภูเขา2ต้นก็ดูดี ต้นพุทธรักษาเทวาก็เลี้ยงดี แล้วก็ต้นที่งอกมานี่ครับ ไอ้ต้นสูงๆเนี่ยเข้าใจว่าเป็นต้นถั่วเหลือง แล้วต้นเล็กๆเนี่ยน่าจะเป็นบานเย็น ถ้ามีความเข้าใจผิดหรือว่าความคืบหน้ายังไงผมก็จะมารายงานอีกทีนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ